นี่มีเรือเล็กด้วย สุดดีครับผม น้ำใสเลยแหละครับ รับรองประทับใจให้มาเที่ยว น้องติ๊บพามา เคิร์นยังกองสิปิกนิกบ่คือปาร์ตี้ แคมปิ้งนะครับผม โห เพียบเลยเป็นไงล่ะ เราเบิ่งครับบรรยากาศของพวกสิมากำลังก่อไฟกัน บอเดือย่างคุณเนี่ย ในกลุ่มก็ฝากน้องเขาอยู่ครับเพราะได้ย่างอยู่ สุด นี่ที่เด็ด มาครับเริ่มลงกระทะกันแล้ว ลำโพงสุดเลย โอเคครับ มาครับโหร้านไหนนี่เป็นตะกินครับเดี๋ยวนี้ ไม่ธรรมดาเลยนะนี่นะเบิ่งปลาเครื่องโตนะ ย่างอย่างหอมๆเลยครับผมกุ้งตัวใหญ่เลย
เชี่ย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 ชิบหาย
ไฟพร้อม อืมควรปกป้อง
อย่างหาย พอทุนน้ำอย่าง
เบิ่งความน่ากินครับผม
เด้มีแต่นี่
ที่ที่เด็ดเกินน้ำจิ้มเนี่ยแซ่บดี สาใจพร้อม
เอาตัวนี้วะดูสามเทื่อจบเดียวให้เทื่อเดียว
เพลงอะไรวะ ได้ไหม
ให้สองเทื่อ
เทรนเนอร์รูปรอผมไม่สนใจหุ่นดีต้อง ทักหาน้องเขาเลย
กินไม่คิง
กินได้มา ทำกันเนาะ
อืมเทสเทส
ห่อนแน่ กินเย็นมาแซ่บครับ
งาน ควันควันหอมๆครับที่นี่ สุดเลยธรรมดาพากันไปใช่ก็สะพานเทพมันบอกใกล้ๆ
สะพานเทพครับ
อยู่นี่ก็ได้คือกันได้ว่านี่ไม่ต้องไปไกลเลยอยู่นี่
สุดยอดที่สุด
เออ
ใส่มีหมูมีนี่ก็ม่วนคือครับ
แม่นครับสุดต้องเลย
หวังได้กระซัง
สุดยอดเลยมื้อนี้บ้านไปไกลกว่าหมู่นี่วะ อุ้มบ่
ครับ
ว่าแล้ว
เงินไกลกว่าหมู่เลย
เออ
นี่อยู่ไกลก็มูวะ
ปกติอยู่ไกลกว่าหมู่เด้
ไกลอยู่อยู่ไกลแล้ว
แล้วก็มีน้องหยังเกาะอันนี้น้องก๊อฟ อันนี้ดีครับ
โอ๊ตครับ
โอ๊ต
อุ้มครับ
เนาะยิงกันแนะนำ
คิงครับผม
เที่ยวมาด้วย
นี่ครับบรรยากาศดีสุดๆใกล้บ้านสุดๆพร้อมครับผม
เพียงได้เจอ ใน
จันทร์กำลังสวยเลยที่เด็ดนี้ผมมักเลือดเล็กลำนี้ ครับน้องเขามาทานครับให้เจ้าที่ให้เจ้าทางด้วย นี่นะครับ เที่ยวใส่ไม่ต้องลบหลู่อะไรครับผมรับรองมีแต่ความปลอดภัยครับ
นำทำกันเกี่ยวเขาจะว่าเด็ด
เราบ่กิน
เด็ดที่น้ำจิ้มนะครับ
เด็ดอีหลีไอ้เบิ้งก็โหแล้วจิ้ม
ครับเอาเทใส่แก้วครับก็ได้
เอาแม่คงมาใหม่ครับหลังหมู แซ่บๆ
ฉันจึงผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมา
จิ้มจะเด็ดขนาดไหน
คอยความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย
แซ่บมากอะไรอย่างมากมายมหาศาลครับผม นี่มีตั๊กแตนรุ่นเก่าให้เบิ้งบ้อมเพิ่นตั๊กแตน
บ่ละก็มันมีซุมเปอร์เซ็นต์หน่อยเปอร์เซ็นต์หลาย
เพลงโปรดติบครับเพลงนี้ เยี่ยมมาก
ได้บรรยากาศ
นี่ครับเวลาวิวดีจังซี่ครับมีความสุขถ่ายรูปเก็บไว้นานๆนะครับโอ้โหเมนูนี่สุดยอดเลยครับผม
ใช้คำนี้
จัดเลยครับ
ไอ้เพิ่น
แป๊บนึง
อัดคลิปก่อน
แต่งยาวๆได้
บ่ได้ครับบ่ได้ก็ให้บ่ใส่ให้
โอ้ยก่อนสนอกที
จิ้มเยอะ
มือผมสั่นเลย
ร้านไหนนี่แซ่บเนี่ยคือบ่โฆษณาให้บ่
ขนาดนี้นึง
สะใจครับเนาะ
ห้อง
น้ำลายไหลเลย
โอ้โห
มาครับ
อุกกับว่าถามว่าแสบบ่
กำลังกำลังมา
เอาไปยังครับ
อยู่อู้ก่อนแล้ว
เอาเยิ้มๆเลยเพราะว่าน้ำจิ้มอร่อย
เอามือนี่แล้วผมจะออกโทษทัก
เหยียบโทรศัพท์
ไปโซ่แม่ผมเลยดิ
ไอ้ไอ้ไม่น้อง
แซ่บมากครับผมสุดยอด
อ๋อโทษทับตอนนี้อวดประมาณอวดผู้นึงอยู่นะลองมันม้วนแล้วผมเป็น
อันนี้ทั้งที่เด็ดเลยครับนี่ขอคำหนึ่ง
เอาไปหิ้งมึง
เย็บมือนาง
มัดมือได้ลองแบบไม่รู้แต่ที่รู้คือของอยู่ตรงนี้นะคะ
อากาศดีอาหารอร่อย
ยอดโต๊ะใครผมไม่รู้ขอนั่งด้วย
จัดเลยครับอื้อหือแซ่บมากของคิงด้วย
น้ำน้ำเขาจากมั่งไงผมด้วยนี่
มันโอดวะฮะโอดโชว์หน่อยครับ
ร้อนมาก
ร้อนมากผมมีมาแสบเลยฮ้อนไปก่อนแล้วก็แสบเลยครับผม
จิ้มจิ้มกันที่หนึ่ง
จิ้มที่หนึ่งเนาะแบบ
ร้านไหนครับเนี่ย
จะมาถามอยู่
เพี้ยนทองบ่เป็นบ่เพชรลำพูบ่
ร้านใดก่อนร้านใด
อันจัง
เพชรลำพู
เพี้ยนทอง
เพชรลำพู
กะร้านเดียวกันนั่น
เพชรทองครับ
เพี้ยนทอง
เตาฮอดกระทะ
เพิ่นให้ให้ยืมเบิดทุกอย่างครับ
โฆษณาให้เพื่อนแหน่นี่ครับผม
ร้าน
ถ่ายรูปกันมีความสุข
ร้านนั้น
ร้านนั้น
ตรงข้าม
ร้านนาลี
เนี่ยก็แมนครับผม
ร้านนาลี
ร้
ร้านร้าน
ตอนมันสุกจัง
ไอ้คิงร้านนั้นไหม
ทอดหวานทอดหวาน
ร้านไอ้
นี่ดีๆทางดีๆสุกประเด็นนี้
ข้าง ตรงข้ามปั๊มมันที่มีถูกดีไหมบ้านน้องกรุงไหมร้านที่เพิ่งเปิดใหม่
เขาไปไกลไต่เลย
จิ้ม
เอาท้ายน้องเขากันนะมันกี่ข้อสิบนาทีเป็นคลิป
นี่ครับจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ด
สุดยอดครับ
บรรยากาศก็ดีขนาด
อืม
คำแรกเป็นยังไงบ้างอร่อยกลมกลมเลยกลมกลม
ที่หนึ่งครับนี่ครับมันให้ยืมเบิดทุกอย่างนะครับทั้งเตากระทะถ้วยน้ำจิ้ม จานครบสุดครับผม
บอกว่า
มือส่ง
ส่งครับ
มือส่งมือส่งเครื่องดื่มกับพร้อม
เตะไปซื้อเทียนร่องหรืออีก ตะกี้เทียนลำพูเหรอ
โอ้ยหลงว่ะ
ก็ที่หนึ่งอ่ะถ้า
ของแม็กก็ว่าแล้ว
เข้ม
ส่งมาเขียนอยู่นี่แล้วของแท้เลยเขาเอิ้นยัง
เฮ็ดเอง
หาดดอกคูณครับว่างไงหาดดอกคูณ
ต้นดอกคูณข้างๆ
แม่นครับถ้าฤดูกาลมันก็สิเหลืองอร่ามแล้วครับ
เห็นโอเห็นบ่
บ่ต้อง
ตรงขามหน้า
ผมเนี่ยบ่ต้องว่าอย่างไร
ไม่ไหม
เพราะหนามันตอบแล้วเนี่ย รู้เรื่องกันเลย
รู้เรื่องครับ
ลองเพลงลองเพลงมาที่นี่ จานนักดนตรีมาแล้วแม็กมาแล้วโอ้เสียงดีตัวนี้
ก็พอแล้วใจ ใจที่มีใครและใคร
ใครสนใจก็ สั่ง
ฉันพบแต่ความผิดหวัง
ออนไลน์ได้ที่ที่แนะนำได้เลยครับ ตามหมอ เอาไปถามเลยกีตาร์ตัวนี้สั่งทางใดครับนี่โคตรดีเลยถือ ดังดี
รู้ไหมมันเป็นยังไง รู้ว่ารักไม่
แต่บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศละสุด
อยากจะหนีมันไปไกลรู้ตัวเองดีไม่มีวัน อย่าฝันให้มันเกินไม่มีทาง รอเธอที่สมิลา
ๆยินเลยครับ
นานแล้ว
ยินเลย เปิดโจ้นะการเปิดเราเพลงได้อ๋อ
มีคนโน้นคนนี้มาหา
นี่ถึกสูตร <laughs> ตบก้นก่อนโอ้ เดี๋ยวเซียนทรงหล่อไหมติ๊บนี่ไหม สูนเห็นน้องเขาโชว์แล้ว มาครับเฮ้ย
กินน้ำต้ม
สีสวยครับ
เก็บได้ ได้ถ่าย
โอ้หลุนดูหอเลยด้วยครับเพลงนี้ หาโซโล่เพลงนี้แหละในวันกันเลย
เส้นหนึ่ง เว้ยถ้าเดินสีล่าง
เซ็ต
เส้นไปเลยบ่
<laughs> ได้การอยู่ยังโซโล่เลยกีตาร์สุดยอด
กินคืนนี้